เขาไม่เห็นเราจริงนี่พี่
หัวไอ้เหี้ยนี่แข่งอย่างกับนางฟ้ากูบอกให้
รออะไรอ่ะมาเฮียโปเฮีย
เอ้ยกูว่าไม่ใช่ละ
โป
เกินโป้ไอ้เหี้ยนี่อ่ะ
สีไหนเนี่ยสี
บางทีช็อปอ่ะ
แข่งอย่างนั้นน่ะไอ้ควาย
เออทุเรศจ้ะ
ไม่รีอ่ะพี่
มึงเล่นทุเรศเกินเพื่อน
เออของมันก็ของ
ไม่มีเหรอวะเพื่อน
คนคนตายห่าเขารอนอนรอนานนะพี่ไม่รีเหรอ